สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่าโปแปดสองเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยมาเล่นเกมอันแม่ยิงคนปลานะครับผมนะก็ทุนหนึ่งหมื่นนะครับเนาะขอจัดที่ bet สี่ร้อยเลยละกันนะครับผมนะก็เหมือนเดิมครับผม หนึ่งพัน รอบเงาตัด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 ไปครับผมเออเก่งครับผมมาหอดก็เต็มเชียงเลยนะครับไม่ก็เออเก่งครับผมไม่บอกไม่บอกเออเก่งอีกครับผมไม่บอกไม่เออเก่งครับผม <laughs> โอ้ยสะใจเด้อนะครับกดหนึ่งทีนะครับแตก แปดพันเจ็ดร้อย เลิกเลยบ่เขาเหรอ big win แล้วเขาก็หนีซะเพียง <laughs> ไปกันต่อครับผม กดทีเดียวนะครับผมนะปังเดียวเลยนะครับผมนะแทบเลิกได้เลยนะครับผม <laughs> นั่นไงพอเล่นต่อมันก็เป็นแต่อย่างนี้นี่เองนะครับผมนะดูดคืนรัวๆจังนี้นี่เองนะครับไว้แต่คู่ไว้แต่คู่เรียบร้อยโอ้ ไม่ได้รุ่นอย่างนี้นะครับ ไปแล้วไปแล้วที่ได้มาบางหันนี่พี่น้องเอ้ย แปดพันเจ็ดร้อย ได้มาบางหันนี่ไปเบิดอีกแล้วนะครับผมนะ ไปแล้วไปแล้วเขาดักเจ้าของระบาดเนี่ย <laughs> โอ้ยจังสี่แหละนะครับถ้าเบ็ดสูงมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมนะขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผมนะเรื่องปกติเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าได้มันก็ได้หลายนะครับผมนะ คำนั้นพอแตกเขาก็ถือกินหลายนะครับก็คือกันนั่นแหละครับผมความหมายเนาะครับเนาะ ไปแล้วครับผมเขาด่าคอยไปเบิดละบาดเนี่ยเอา ไปแล้วไปแล้วบาดเนี่ย <laughs> โอ้ยอีหยังวะ โอ้ย กดมาก็ตีมเคียงตีมเคียงนะครับผมนะหลังจากนั้นเป็นของเขาเบิดนะครับเออเก่งครับผม เก้าพันหกร้อย ครับพี่ดอกเอ้ยบางทีก็หวานเจี๊ยบเลยนะครับเอา big win ไปหนึ่งทีนะครับเนาะเอาละนะครับใจซื่นขึ้นมาเนี่ยนะครับเนาะ พอได้ตัวลมหายใจนะครับผมนะ ไปเอาบูไปเรื่อยๆนะครับ ไปครับผมเงากันไปนะครับ bet สี่ร้อยนะครับถ้าเข้าทีมันก็แตกเยอะนะครับแต่ถ้าไม่เข้าเราก็เจ็บเยอะเหมือนกันนะครับเนาะ <laughs> เอ๋เก่งครับผมสวยพี่สวย เอ๋เก่งอีกครับผมเฮ้ยกูนะ <laughs> เออได้อยู่ได้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีกำไรอยู่สามพันแล้วครับเนาะก็พอได้เลี้ยงอยู่นะครับผมนะ ไปกันเรื่อยๆครับผม สวยงามสวยงามนะครับเนาะ เอาแล้วไงว่าวรัวๆแล้วนะครับว่าวรัวๆแล้วเรียบร้อยครับผมเขาดากเจ้าของอีกแล้วนะครับผม <laughs> โอ้ยเบ็ด เบ็ดสูงๆนี่ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผมนะต้องทำใจให้ชินก็ไปเก่งครับผมสวยพี่สวยมีต่อโอ้บ่มีต่อนะครับ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วนะครับผมนะ แตกได้มาอย่างบ่พอข่าวไปอีกแล้วนะครับตอนนี้ ไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไปละห้าพันนะครับทุนข่อยไปแล้วครับ <laughs> เอาไปเกี่ยวกับผมหกพันวัตเจี๊ยบเลยนะครับผมนะ บางไงบางไงเนาะครับเนาะ เอาไงเออได้อยู่ได้อยู่ก็พอได้เลี้ยงอยู่เลยครับผม สวยงามสวยงามสวยงาม มีต่อปะโอ้ย เบิดไปจักรอบแล้วนี่เก้าสิบก็รอบแล้วนะครับน่าจะได้เก้าสิบรอบแล้วนะครับเนาะ โบนัสก็ยังไม่โผล่มาสักรอบเลยนะครับผมนะมิดซีรีส์นะครับ อันสีเขียวๆอันสีเขียวๆอันสีเขียวๆเอาเลขสิบเอ๋เกี่ยวกับผมอันสีเขียวๆอันสีเขียวๆเอ๋เกี่ยวกับผมอันสีเขียวๆอันสีเขียวๆสวยงามอันสีเขียวๆอันอันสีเขียวๆเอ๋เกี่ยวกับผมสองมือเดียดพี่น้องเอ้ยบางทีก็หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะเออ ซุปเปอร์แตกนะครับสองหมื่นเจ็ดอย่าจื้อ อันเขียวๆอันเขียวๆเป็นไหน <laughs> สะดุ้งไปหนึ่งทีนะครับผมนะ เป็นจังไหนขนาดยังบ่ทันได้เข้าโบนัสเด้พี่น้องเป็นจังไหนนะครับ เอาเข้าโบนัสอีกก็หวานเจี๊ยบบักหน่อยบักเยเลยล่ะครับบาทที่เดียวเอาละนะครับผมนะ โบนัสเบ็ดสี่ร้อยด้วยนะครับมาสกิดเป็นโดนนะครับผมนะ สวยว่าวไปหนึ่งครับผม มาแล้วมาแล้วก็อื้อไปหนึ่งทีนะครับได้อยู่ ไปกันต่อครับผม เยี่ยม <laughs> โอ้ย สะสมตัวคูณไปก่อนนะครับมีแต่บังเยาะๆแยะๆนะครับผมนะยังไม่มีบังเบิ่มๆเลยนะครับเนาะ เจอบังเบิ่มๆข่อยไปบางหันนี่เป็นยังไงนะครับสะดุ้งไปหนึ่งทีนะครับเนาะ เอ๋เกียรครับผมสวยพี่สวย เหนื่อยเหนื่อย <laughs> จะกระเอียงดิ เอ้ยอันนี้โบนัสเบ็ดสี่ร้อยได้เลยขึ้นได้ขี่ไล่เท่ เฮ้ยเอียงวะ เฮ้ยเรียบเลยครับผมโอ้ยโบนัสแตกสองพันห้าเบ็ดสี่ร้อยขี่ไล่โพดนะครับผมนะอ่ะพอพอพอเลยนะครับเอ๋เกียรครับผมนี่มันแตกอยู่ข้างนอกเอ๋เกียรครับผม อุ้ยว่าจะไปอยู่แล้วนะครับก็แตกมาอีก ก็แตกให้อีกหกพันหนึ่งนะครับผมนะถือว่าแถมว่าสั้นว่าเนาะครับเนาะ <laughs> เอาโอเคครับผมก็ไม่ไปต่อแล้วกันนะครับผมนะก็ ครบสูตรแล้วนะครับแตกบ้างไงแล้วก็เข้าโบนัสครบสูตรแล้วเขาก็บ่ไปต่อแล้วนะครับผมก็มีกำไรอยู่ นะครับผมนะก็มีกำไรอยู่สองหมื่นกว่านะครับเนาะได้อยู่นะครับอ่ะโอเคครับผมไปไปไปแยกย้ายกันครับผม